But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a
พี่ฝน
หา
เบื่อแล้วว่ะ
เบื่อเหมือนกันแหละ
พี่เอกไม่อยากใส่ชุดไปโรงเรียนแบบเก่าๆแล้วอะ
แต่พี่ฝนเบื่ออย่างอื่นมากกว่า
เบื่ออะไรกัน
เบื่อปุ๊กปิ๊ก
อ่ะมาเบื่อปุ๊กปิ๊กทำไมพี่ฝน
ชอบกินอะไรก็ไม่รู้กินแต่ปลาทู
เดี๋ยวพี่เอกเห็นเพื่อนๆใส่ dark dark suit กันเดี๋ยวพี่เอกไปทำมั่ง
อะไรนะ
นี่ชุดนี้ไง
อยู่ดีๆก็ไปเฉย
เนี่ยเนี่ยชุดเนี้ยชุดเนี้ย
เออแล้วไงอ่ะ
ชุดเนี้ย มันมันก็ดูเก่าๆอ่ะ
ก็ก็ชุดนักเรียนอ่ะ
เออพี่เอกอยากเปลี่ยนแบบยูนิฟอร์มนักเรียนให้เป็นสีอื่นบ้างเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นแบบ dark uniform กันดีกว่า
โอ้ยแค่นี้ก็น่าเบื่อจะแย่แล้วจะเปลี่ยนอะไรมากมายอีก
นี่เลยต้องเปลี่ยนอย่างแรกเลยเดี๋ยวต้องเปิดอันนี้ขึ้นมาก่อนเสื่อซา
เอาเสื่อ
บูตัน
เอาเสื่อมาทำอะไร
เสื่อเนี่ยมันเป็นสีเขียวนะแต่ว่าเราเอาเสื่อสีเขียวไปใช้เลยไม่ได้เสื่อนั่งอ่ะ เนี่ยเนี่ยเราก็เลือกเสื่อของเราเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เปลี่ยนตัวนี้ก่อนเขาเรียกว่า
แล้ว
Material Change <laughs> พี่เอกจะเปลี่ยนเป็น Metallic ก่อนนะเพราะว่าถ้าเปลี่ยนเป็น Metallic อ่ะเสื่อมันจะเป็นเหมือนสังกะสีสวยดี
อ้อ
อืม เสร็จแล้วก็กระโดดไปนั่งที่เสื่อเลยอย่างนี้
อ่ะจบแล้ว
ยังไม่เสร็จเดี๋ยวก่อน
<laughs>
นี่นั่งเท่เลยเห็นไหมทุกคน
แล้วยังไงมันไม่เห็นจะมีอะไร
ก็ เปลี่ยนก่อนดีต้องเปลี่ยนก่อนหลังจากนั้นเราก็มาที่เมนู prop ของเราแล้วก็กดที่ซาบูตอนมันก็จะ เนี่ยม่วงๆทั้งอันเลยนะมันโดนเลือกจากนั้นเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างเลยเลื่อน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 ลงไป
อ้อ
อ่าหาคำว่า material change แต่ว่าเราไม่กดตรงนั้นเรากดตรงนี้นะ
กดอะไรอ่ะ
material scale แล้วก็ติ๊กสิบไว้ด้วยติ๊กคูณสิบไว้
อะไรเกลเกลมันแกวเหรอปุ๊กปิ๊ก
อ่า แล้วก็มากดตรง material scale อ่ะมันจะมี x บวกลบใช่ไหมเราจะเอาบวกก่อนเรากดไปสี่ครั้งหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่
โอ้โห
นี่นี่สี่ครั้งปุ๊บ
อ้าวก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมไอ้
ดู ดูหน้าซะก่อน
<laughs> พี่เอกหน้าเหมือนโบ้เลย
<laughs> ฮะ เออหน้าเหมือนโบ้เลยอะไรของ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 โบ้เนี่ย
หน้าเหมือนโบ้เลยอะดูดิโบ้หน้าตาเหมือนโบ้แท้ๆเลยอะ
เอาถึงจะหน้าเหมือนโบ้แต่พี่เอกก็ยังน่ารักอยู่นะ
แหม
เอาละเสร็จแล้วพี่เอกก็จะต้องวิ่งเข้าห้องน้ำก่อนนี่
ปวดอือเหรอ
เปล่าห้องอาบน้ำเข้ามาห้องอาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีที่เปลี่ยนชุดใช่ไหมพี่เอกก็เปลี่ยนก่อนเลย เสร็จแล้วก็วิ่งเข้าไปอาบน้ำหนึ่งที
เออ
<laughs> ไม่ใช่แค่เข้ามาเปลี่ยนเฉยๆเพราะว่าตรงนี้มันสามารถกดเปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็กดเปลี่ยนชุดกลับได้เลยอย่างนี้ไง
อ๋อก็ยังหน้าตาเหมือนโบ้นั่นแหละ
ใช่มันก็ยังเหมือนโบ ยังดิ ยังไม่จบขั้นตอนดิ แล้วก็วิ่งกลับมาก่อน โดดลงเสื่อเหมือนเดิมเลยเสื่อ
โบฉันว่านายมีเพื่อนแล้วล่ะ
บู <laughs> เปียกทำไรอ่ะ ก็เปลี่ยนไงปุ๊กปิ๊ก เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เปลี่ยนเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวพี่เอกจะเท่ทันทีเลย
ไหนอ่ะ
กลับไปที่เดิมเลย มานั่งเสื่อแล้วกดป๊อปเข้าไป แล้วก็เลือกซาบูตอนเหมือนเดิม เลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลย
อ๋อ
ปื๊ดปื๊ดปื๊ด
อ๋อ
เมื่อกี้เราบวกไปใช่ไหม
แหมเดี๋ยวนี้ล่ะ action เยอะนะ
อันนี้ก็ลบเลย ลบ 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 กดเท่าเดิมนะ เพราะว่ากดไปกดกลับแค่นั้นเองนะ กดไปกดกลับไม่โกงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม กดไปสี่ครั้งก็เท่ากับเปิดสี่สิบปิดสี่สิบ อ่ะ
โอ้โห
เป็นไง เท่เปล่า
เสียงดังนะเดี๋ยวนี้เสียงดัง
โอ้ เท่ไปเลยเห็นไหม สุดยอดอ่ะ พี่ฝนทำบ้างไหม
ไม่อะ
เออ ไปเปลี่ยนบ้างดิ มันจะได้เหมือนกัน
ไม่เอาอะ
ไปไปไป ไปเปลี่ยนชุดมาเร็ว
โหบังคับตลอดเลยไปก็ไป
อืม ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปโชว์เพื่อนที่โรงเรียนกัน
เออไหนอะทำไงอะ
เดี๋ยวก็ ก็ไปเปลี่ยนไง เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนนะ แล้วพี่ฝนก็ไปเปลี่ยนชุด อ่ะ ย้ำเลยนะว่าต้องเป็นแบบชุด summer
summer เหรอ
ใช่ เป็นชุดแบบชุดนักเรียน summer ที่เป็นชุดสีขาวอ่ะ
อ๋ออ๋อเปลี่ยนก็เปลี่ยน
เอา
แล้วไงต่อ
เข้าไปเปลี่ยนชุดไม่ใช่เข้าห้องน้ำ
ยังไงเนี่ยยังไง
เปลี่ยนเอาชุด summer ดิ เปลี่ยนในชุดในนั้นน่ะ ในตู้เสื้อผ้านะ
summer ก็มีตั้งหลาย summer
summer ที่เป็นชุดไอ้นี่ดิ ชุดยูนิฟอร์มอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กนายไปไหนไม่มาช่วยฉันเลือก
อ้าว ไหนบอกแม่เข้าไงนุช
เจอแล้ว
เจอแล้วก็ออกมาเร็วมาเร็ว
ชุดนี้เปล่าอ่ะ
ใช่แล้วกระโดดเข้าไปนั่งเลย
นั่งไหนนั่งอันเนี้ยนะ
ใช่ ไม่ต้อง
สังกะสีอะเหรอ
เออ นั่งบนแผ่นสังกะสี <laughs> มันก็เย็นดิ
โอ้พี่เอกมันเย็นน่าดู
มันเป็นแผ่นสังกะสี เสร็จแล้วเข้าไปที่ ที่ prop เหมือนเดิม คราวนี้มันไม่ต้องไปกดเปลี่ยน
อ่า
metallic แล้วไง มันเป็นสังกะสีไปแล้วไง
อ๋อ
ทำเหมือนกันเลยเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลย
อ๋อไปกดมันแก้วเหรอ
material มันเกิงมันแก้วเลย กดบวกเข้าไปสี่ครั้งเลย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่อ่ะ เข้าใจป่ะ
อ่า
กดเสร็จปุ๊บก็ปิด แล้วก็กระโดดมาดูหน้าตัวเอง <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย พี่ฝนหน้าเหมือนกวางเลย
อะไรเนี่ย หน้าเหมือนกวางเลยอ่ะ
เออแล้วยังไงอะกลับไงอะเปลี่ยนกลับไง
ไปเข้าห้องน้ำไป ดูคิ้วดิโห อย่างเท่เลย
ห้องน้ำห้องน้ำไปทำอะไรอะ
เข้าห้องน้ำไปเปลี่ยนชุดไง
เปลี่ยนเหรอ
เอ่อ กดเปลี่ยนหนึ่งครั้ง
กดเปลี่ยนหนึ่งครั้งแล้วไงต่อ
แล้วก็กด กดเปลี่ยนกลับไง เปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับ
มันก็เหมือนเดิมอะ
มันจะเป็นชุดแรกใช่ไหม แต่หน้ายังเหมือนเดิมไง
มันเหมือนเดิมมัน
หน้ายังเป็นกวางอยู่ไง
แล้วอย่างงี้พี่ฝนจะเป็นกวางไปตลอดชีวิตหรือเปล่า
เออ ไม่ตลอดชีวิตออกมานั่งนี่นั่ง นั่งสังกะสีใหม่
นั่งอันไหนอ่ะ
ก็กดนั่งตรงสังกะสีไง
โอ้ยเรื่องมากแท้
อ้าว เปลี่ยน เปลี่ยน เมื่อกี้บวกก็เปล่า บวกหรือลบไง
ไม่รู้
เออ เมื่อกี้บวก คราวนี้ก็ลบไง ลบ ลงไปข้างล่าง
ทำไม ตรงมันแก้วเหรอ
ใช่ใช่ นี่นี่ตรงนี้นะ ลบ ไม่ใช่ position นะ ใครไปกดผิดแล้วก็หน้าเละนะจะบอกให้
มันแก้วอันเนี้ยนะ
อ่าสวยแล้วเห็นไหม
อ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
รู้ละ ไปโรงเรียนดีกว่า
เฮ้ย
นี่ ถึงโรงเรียนแล้ว ไปโชว์เพื่อนๆดีกว่า
เฮ้ยสุดยอดเลย
บู
ปุ๊กปิ๊กไปไหนแล้วนาย
อยู่หลังสุดเนี่ยตามไม่ทัน
วิ่งช้าตลอด
ครูใหญ่สวัสดีครับเฮ้อ
นักเรียนใหม่ค่ะ
<laughs> แค่เปลี่ยนชุดเราก็ดูสะดุดตาทันที ว่าแต่ว่าตอนนี้เพื่อนๆเรียนอะไรกันอยู่นะ
ไม่รู้สิ
น่าจะอยู่
เฮ้ยเพิ่งจะเข้าเรียนเพิ่งเข้าเรียน
น่าจะอยู่ที่ห้องนะพี่ฝนสวัสดีทุกคน
ไข่เนี่ย
อ่าเราเอง
ไข่อะเราเอง
นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่เอกชวนเพื่อนไปด้วยคนหนึ่งดีกว่า
อุ้ยตายตายดูสิเธอนักเรียนมาใหม่ฮ่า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 หล่อจุงเบยเฮ้ย
เอางี้เอางี้ มามิจังมามิจังมาด้วยกันหน่อยเร็ว
อะไรเหรอเดี๋ยวนะเธอเป็นใครอ่ะ
โถมานี่
โอ้พี่เอกเหรอ
อ่าเดี๋ยวมามิจังเราจะไปกันที่บ้านที่ฝนมานี่เร็วมานี่เร็ว
เอ้า
มามิจัง
มาทำอะไรเหรอ
มามิจังรอแป๊บนึงนะเดี๋ยว เดี๋ยวมามิจังนั่งตรงแผ่นสังกะสีตรงนั้นนะ
แผ่นสังกะสีงั้นเหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกขอเอาเพิ่มเสื่อขึ้นมาอีกหนึ่งอันก่อนนะ
นี่เล่นอะไรกันเนี่ย
เอาละมามิจังไปนั่งแผ่นสังกะสีดิ
อ่านั่งก็นั่งมีอะไรเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกจะเปลี่ยนชุดนะให้มันเป็นแบบสีเดียวกับพี่เอกเลยนะ
ชุดอะไรชุดนี้ฉันก็ใส่สวยอยู่แล้วนะ
อ๋อลืมลืมลืมต้องเปลี่ยนชุดก่อนเอาชุดเนี้ยมามิจังไปนั่งเลย
อะไรของพวกเธอเนี่ยแล้วพี่ฝนไปไหนเนี่ยฮะ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา เอาแล้วนะมามิจังเดี๋ยวพี่เอกจะเปลี่ยนชุดให้มามิจังนะ
เอ้ามาถึงบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ๋อวาร์ปมาวาร์ปมาเปิดวาร์ปเปิดวาร์ป
โห ไวแท้แล้วเราก็วิ่งตามมา
อ้าว เสร็จแล้วอะเวลาเปลี่ยนให้เพื่อนเราก็เปลี่ยนอย่างนี้เลยพี่ฝน
อะไรอ่ะ
นี่แล้วก็บวกสี่เหมือนเดิม
มันแก้วอะเหรอ
เออโอ้เสร็จแล้วเราก็ปิดไงคราวนี้แต่เพื่อนอะ
เฮ้ย
ฮะ
พี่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  ผีหรือเปล่าวะ
ผีอะไรอ่ะเดี๋ยว
เอ อผี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือคือกรณีที่ของเพื่อนอ่ะเพื่อนไม่สามารถที่จะเอาไป เปลี่ยนในนี่ได้ไงไปเปลี่ยนตรงห้องอาบน้ำไงเราต้องทำแบบนี้
เพื่อนเป็น ผีแล้ว น่ากลัวชะมัดเลย
นี่นี่ เราก็เปลี่ยนกลับเปลี่ยนกลับนี่ปั๊บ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 
เฮ้ยได้เฉยเลยอ่ะ
ได้แล้วแค่นั้นเองเฮ
โอ้
้
สุดยอดไปเลยอ่ะดูเด้ เพื่อนสวยเลย
มามามาเดี๋ยวพาไปเดินแบบ
จะพาฉันไปไหนอีกเนี่ยสองคนนี้เล่นอะไรก็ไม่รู้
ได้แล้วนี่ไงเราได้ชุดเท่ๆแล้วเห็นไหมทุกคนมาเดินกันดีกว่า
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะไม่รู้เหมือนกันว่าฉันมาเล่นอะไรกับพวกเธอเนี่ย
แต่ว่ามันสะดุดตาดีออกดูสิ โอ้โห
เดินกลางถนนรถยังมองเลย
เออมองอยู่แล้วแหมเดินกลางถนนมา อ่ะก็เป็นอันว่าวิธีเปลี่ยนก็ประมาณนี้นะทุกคนไปลองหาวิธีการเปลี่ยนอย่างอื่นมากันด้วยแล้วกันนะ
โอ้นี่มันตัวอะไรมาเดินกลางถนน
อ่าเท่ใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ก็คงแค่นี้นะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราลากันไปก่อนแล้วกันนี่เท่สุดๆไปเลยพี่ฝน
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?